กินยารักษาต่อเนื่อง ไม่ถ่ายทอด HIV บางเรื่องของ HIV เชื่อว่าหลายๆ คนอาจยังไม่รู้ ปัจจุบัน HIV หากรักษาอย่างต่อเนื่อง ทานยาต้านไวรัสอย่างสม่ำเสมอ จนตรวจไม่พบ HIV และระดับไวรัสในเลือดน้อยกว่า 200 ก๊อปปี้ต่อมิลลิลิตร ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ถ่ายทอด HIV ไปสู่คนที่คุณรัก เพราะถ้าไม่พบ HIV ก็เท่ากับไม่ถ่ายทอด HIV ตรวจไม่พบเชื้อ HIV ในเลือด ไม่ได้หมายความว่าหายจากการติดเชื้อ ยังคงต้องรับยาต้าน HIV กินยาและพบแพทย์อย่างต่อเนื่อง ร่วมกับตรวจระดับเชื้อ HIV ในเลือดเป็นประจำปีละครั้ง แค่คุณเข้าใจ อย่าปล่อยให้ความไม่รู้กลายเป็นกำแพง หยุดตีตรา และเรามาร่วมสร้างความเข้าใจกันดีกว่า U เท่ากับ U เปลี่ยนมุมมองใหม่ของคนในสังคม